กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Outlast เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เป็น part ที่ 4 แล้ว จาก part ที่แล้วนะฮะที่ว่าเราพยายามหลบหนี Christ Walker จนลงมาที่ท่อระบายน้ำด้านล่างนะฮะแล้วก็ยิงตรงยาวมาที่ male ward หรือหอผู้ป่วยชาย เราก็จะหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้เหมือนเดิมครับผมซึ่งเรายังไม่รู้ว่าทางออกที่แท้จริงนั้นจะพาเราไปที่จุดไหน เราก็เดี๋ยวเปิดประตูตรงนี้ก่อน ดันตรงนี้ออกก่อน ไม่พอ ดันต่อ นั่งย่อ พี่ชายทำไมมาอยู่คนเดียวล่ะพี่ชาย ทำไมพี่ชายอยู่คนเดียววะ มืดจัง คงไม่น่ามีอะไรมั้ง เฮ้ยเฮียตกใจมือตัวเองโห โอ้ตกใจมือตัวเองได้ด้วยอ่ะเฮียโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งโคตรเจ๋งโคตรเท่ ข้างหน้ามีอะไรอะห้องเนี้ย แล้วทำไมมันมีเสียงอะไรใครทุบใครอะไรวะ สวัสดี เฮ้ย เฮียแน่น่าจะไม่ใช่ทางที่ดีอ่ะ แล้วขึ้นไปบนเนี้ยก็ไม่ใช่ต้องทางเมื่อกี้จริงๆหรอ แต่ทางเมื่อกี้มีคนทุบไม่ใช่หรอ เอาเลิกทุบแล้ววะ แล้วทำไมพี่กลัวอย่างนั้นน่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนี่ใช่ไหม ไม่มีแบต หรือว่าเมื่อกี้นี้คือทางของไม่ใช่สิก็เราขึ้นมาทางนี้นี่ นี่ไง มันมีรูลอดทางนั้นด้วยอ่ะ แต่เราต้องไปทางไหนอ่ะ ต้องเดินกลับไปดูตรงนี้เหรอ ไม่ก็เราวิ่งขึ้นมาทางนี้เราวิ่งมาทางนี้ ถ้าเราวิ่งตามรอยเลือด เราขึ้นไปข้างบนนี้ไม่ได้เราก็ต้องไปห้องนั้นปะ วะ เนี่ยแหละมันต้องเป็นห้องที่ถูกต้องพูดถึงอ่ะ อ๋อผลักเข้าไปได้อีก โอเค ทางไหนวะ ทางไหนไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าเมื่อกี้นี้ถ้ามันเห็นท่อมุดได้เราก็ต้องมุดอะ ไม่ต้องพงไม่ต้องพีกอะไรทั้งนั้นอ่ะเฮ้ย นอนไม่ได้เลยเวอร์นิกรอฉันอยู่ที่นี่ เวอร์นิกยังไม่ตายเหรอไหนบอกว่าเวอร์นิกตายไปแล้วไง แบตเตอรี่เหลือ3ก้อนสำหรับการใช้ชีวิต อี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮีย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  พอไหมเนี่ย แล้วมึงจะลองทำเตี่ยอะไรเล่า เฮ้ย ไม่มีทางแล้วโว้ย เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว อาเชียแล้ว รอยเลือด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 ช่วยได้ ไปตามทางก่อนไม่รู้ว่าทางไหนคืออะไรก็ต้องไปก่อนหรอวะ ชิบหายแล้ว Walrider อะไรคือ Walrider อ่ะเฮ้ย Walrider กูไม่ใช่ Walrider โดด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  โอ้ อ้าว อะไรวะเมื่อกี้เนี้ย โอเค รอดไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ ข้ามฝั่งมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 ยังไม่จบอีกเหรอ ทางนี้โดดโดดโดดขึ้นโดดขึ้นเอ้า ตอนนี้อย่าไว้ใจประตูนะฮะคือเราไม่รู้หรอกว่าประตูไม่ล็อกไม่ล็อกแต่อย่าไว้ใจประตู ไปก่อน ทางนี้ทางนี้ ใครอยู่ข้างล่างน่ะไม่ใช่พวกมันใช่ไหมเร็วเข้าเข้ามาทางลิฟต์ส่งอาหาร เชียร์เจ้า ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณพระเจ้า
You made the right choice here, buddy. Hey, you're the
เฮ้ยนั่นคือเด็กของไอ้
bullshit priest's guy, aren't you?
พระเวรนั่นใช่ไหมสักขีพยานหรืออะไรก็ช่างเถอะ
<sighs> His witness or whatever, he must be
คงจะ เหนื่อยแน่ๆพักกันสักหน่อยดีกว่าดีไหม
exhausted.
เพื่อน
Let's take a break, huh, buddy?
มาที่นี่สัก 2 แก้วไหม
The old two martini wedge? Hmm? Have a little confab, a little blow.
มีคอนเฟก กับแก้มรออยู่นะ
Heavier than you look.
โอ้หนักกว่าที่เห็นนะเนี่ย
A little cardio wouldn't kill you.
ลดน้ำหนักสักหน่อยคงไม่ ตายหรอกมั้ง
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
โอเค เอาละ โปรดจะยื่นแขนยื่นขาบนนอกรถเข็นล่ะ เอ้ยลุงจะพาเราไปไหนอะลุง ถ้าลุงจะพาไปดีๆลุงก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะลุง ทางออก
You know, I love the mountain air up here at night.
ฉันละ ชอบอากาศ บนภูเขาตอนกลาง คืนจริงๆ
You want to head out
นายอยากออกไปเดินเล่นไหม ล่ะ
and take a stroll?
ไปสิ
<laughs> Go ahead, I'll wait here.
ฉันจะรออยู่ที่นี่นะโอ้เฮียลุง หลอน
Go on, run free.
ไปสิรีบเล
<laughs> I'm in no hurry.
ยฉันไม่รีบอะไร
No?
ไม่งั้นเหรอ
All right.
งั้นเอาละ
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
เป็นคน จริงจังกับงานสินะฉันชอบจริงๆโอเค
<laughs>
งั้นมาทางนี้เลย ลง ล็อกกูอย่างเงี้ยกูไปไง ลุง แล้วกูเห็นตูดใช่ไหมลุง ลุง ลุงไม่ใส่กางเกงอะลุง คลิปกูติดเหลืองได้เลยนะ นั่นรูปใครอะหลวงพ่อเหรอมีหลวงพ่อจริงด้วยแต่ว่าใช่หลวงพ่อมาตินปะ ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าน่าจะไม่ใช่หลวงพ่อมาตินน่าจะแบบ
You weren't putting that tongue to any use anyway.
หลายๆ
Truth be told, I was just trying to look at downstairs.
คนก็ดูจะชอบที่นี่ดีนะ เชี่ยเอากูไปไหนเนี่ย
Here we are then.
เอาละเรามาถึงแล้วถึงไหนอะ ลุง
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
ฮะ
It'll just need a second to wash up and,
อะไร โอ้โห เละลุง
oh, <laughs> movies.
ใช่
And it'll give us a chance to talk.
ฉันถ่ายหนังอยู่อะลุง โอ้บันทึกตอนที่เราคุยกันอย่างนั้นเหรอดีเลยลุงเอ้ยแต่ลุงอย่าหันตูดหาฉันสิลุง นั่นตูดสินะตูด
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin.
ฉันกังวลจริงๆ ที่นายไปใช้เวลากับหลวงพ่อมาร์ติน
I know,
ฉันรู้นะ
I hope you haven't been letting him confuse you with all his
หวังว่านายจะไม่ ปล่อยให้เขาทำให้นายลังเลเรื่องศาสนานะ
holier-than-thou Bible thumping.
เฮ้ย เราควรจะปรึกษาดีๆไม่ใช่เหรอ
No offense to the man, but I sometimes worry he might just
ลุงลุงลุง ลุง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  ลุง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 
be a little bit crazy.
ระวังที่คอ ระวังเข้าคอลุงระวังเข้าคอ
It's understandable. I mean, people get scared.
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ที่มนุษย์
There's that thing about everything else.
จะรู้สึกกลัว
God died with the gold standard.
พวกเขาเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าในแบบอื่นพระเจ้าตายด้วยมาตรฐานที่สูงมากและตอนนี้
We're on to a more concrete now.
ศรัทธาของเราโอ
You have to rob
้
Paul to pay Peter.
ลุงหยุดก่อนเลยลุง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 อย่าลูดอย่าลูด
There's no other way. Murder is the simplest way, but what happens when all the money's gone?
ลุง
Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here
ตอนนี้ฉันไม่ สนใจแล้วว่าลุงจะพูดอะไรอ่ะ แต่สิ่งที่สนใจคือ
to make you
ลุง
believe.
ลุง ลุงลุง
You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
There. Better now, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
นิ้วขาด <laughs> นิ้วขาด ลุงทำอะไรของลุงเนี่ย <laughs> สะบัดเมาส์ เศร้ากวงไป อุ้ยหลุดแล้วโอ้หลุดง่ายกว่าที่คิดอีกนะโอ้โหโอ้แต่นิ้วโอ้โหนิ้วโอ้ไม่ครบ32โอ้ โอ้อ้วกแตกด้วยโอ้ มีโน้ตอะไรเพิ่มไหมในเมื่อเราก็ถ่ายตัวเองแล้วนะ ไม่มีเว้ย เอ้ยลุงอ้วกแตก นั่นใครเหรอฉันเอง
I'm not a patient. I'm an executive, just like him.
ใช่เหรอ นายเป็นผู้บริหารเหรอ
Trager. He got the treatment.
ทำไมฉันไม่คุ้นหน้าเลยอ่ะ
He's still alive. Filled with Wernicke's nightmares.
เขามีชีวิตชีวาเกินไปในหัวเต็มไปด้วยฝันร้ายของเวอร์นิก
It worked
ไม่ได้ผลดีเกินไปพวกเขาควบคุม
too well.
มันไม่ได้
They couldn't control it. And you can't control it. Nobody.
เฮ้ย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 เงียบเงียบดิ
Nobody.
เฮ้ยเงียบเงียบดิ
Nobody! He'll find you.
เฮ้ย
He'll kill you. He's coming now. Trigger! Trigger!
เฮ้ยไม่เงียบอย่างนี้เดี๋ยวมันก็มาหรอกเดี๋ยวลุงก็มาหรอก โอ้โห
I see what's happening here. You're bored. You want a little attention.
ผมรู้แล้วคุณเป็นอะไรคุณเบื่อสินะเลยเรียก
Perfectly understandable.
ร้องความสนใจผมเข้าใจ
I'm here for you.
ชัดเจนตอนนี้
I'll give you
ผมสนใจคุณแล้ว
very special attention.
เดี๋ยวจะบอก อู้ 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 หลับเลยอะ
Fuck! Fuck, really?
หลับลึกเลย
You're gonna walk on me? If there's one thing
ลุงหลับลึก เลย เมื่อกี้เราถ่าย The Doctor Rick Trager อ๋อคนเมื่อกี้นี่คือ Rick Trager นะฮะ ไอ้ <laughs> Trager ไอ้เหี้ยนั่นมันตัดนิ้วของผมมันทรมานและตัดชิ้นส่วนของคนไข้ไปหลายคนผมเห็นมันฆ่าไปคนหนึ่งกับตาโดยที่ทำอะไรไม่ได้ ท่าทางการพูดของมันทำอย่างกับมีคนเป็นคนมีการศึกษาจบปริญญามั่นใจว่าในท้ายรถของมันจะต้องมีถุงไม้กอล์ฟแน่นอน โอ้โหไอ้พวกผู้บริหาร พนันด้วยนิ้วมือที่เหลือเลยว่ามันต้องเคยเป็นคน รับตำแหน่งสำคัญของเมอร์คอฟ ก่อนที่จะมา กลายเป็นแบบนี้แน่นอนผมอยากจะไปจากที่นี่อยากได้นิ้วตีนอ๋อโทษไอ้นิ้วของตัวเองคืนและอยากเห็นเทรเกอร์ตาย ในเมื่อถ้าเราสู้กับมันไม่ได้เราจะทำให้มันตายได้ยังไงวะ
It's a quitter!
ฮะ
Come on!
อิวเป็นรูเลย
All right. All right, you can figure this out.
ลุงยังอยู่นี่อยู่เลยอะ
Let's
แล้วเราเดินออกมา คืออะไรวะ
solve some problems.
เราต้องไปจากที่ตรงนี้เหรอ แต่คำถามคือ โอ้ย ทางไหน ทางไหน ไอ้ยานึกว่าลุงแม่งจะไม่ฉลาด ดันเห็นซะงั้น สิ่งที่เราต้องทำคือ ต้องหาทางขึ้นไปยังวอร์ดผู้ป่วยชายเหมือนเดิม โอเค save เกมละ ซึ่งในตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราต้องไปทางไหนอะไรยังไง ก็มีแต่ว่าเราต้องหาทาง
Oh, buddy.
หลบก่อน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 เมื่อกี้เราเห็นลุงเมื่อกี้เราเห็นลุง ผมคิดว่าเมื่อกี้นี้เราน่าจะต้องเดินไปทางเมื่อกี้ นี้มั้ง
Hey, nobody likes a quitter.
แถวนี้มันไม่น่าจะมีอะไร เราต้องเดินไปทางนู้นแหละผมว่านะ แต่ว่าเราจะหลบลุงยังไงเนี่ยสิ โอเค ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วเราไปกันต่อ แต่เราก็ไว้ใจผู้ป่วยพวกนี้ไม่ได้นะ เราไม่รู้ว่าผู้ป่วยพวกนี้ เขาหลับกันหรือว่าเขายังไง อ้ายหลับกันตึมเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นกันหมดเลย เอ้า เอ้าร้องหาพระเจ้ากันเฉยเลย เอ้าร้องไห้เลย เดี๋ยวลุงก็มาหรอกนั่นไงลุงมาแล้ว ขอถ่ายลุงเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ไหม ถ้าลุงออกประตูนู้นไปเราก็จะเดินออกไปทางประตูที่ลุงเดินเข้ามา แต่ลุงตอนนี้ก็ไปส่องเตียงตรงนู้น ลุงไม่น่าจะออกไปทางประตูหลังแน่เลยอะ เฮ้ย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 
Yeah, I should have cut his feet first.
ไม่ต้องเลยลุงไม่ต้องคิดจะตัดขาเลยจริงๆนะ ทีนี้ปัญหาแล้วว่ะ เราไม่รู้ว่าลุงเดินไปทางซ้ายทางขวา แต่เราต้องเดินออกไปก่อนแหละผมว่านะ ค่อยๆค่อยๆเดินออกไปก่อนก็ได้ อันนี้ห้องน้ำเหรอ ทางตันฮะ
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
เชี่ยละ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  เชี่ยละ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  ขนลุกแล้ว ห้องนี้ล็อกอะ แย่แล้ว ห้องนี้ก็ล็อก เราต้องทำอะไรอะตอนเนี้ย เราปีนขึ้นนี่ก่อนแล้วกัน ท่อระบายอากาศจะพาเราไปที่ใดขนลุกไปหมดทั้งตัวแล้ว ตรงนั้นมีอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นโผล่มาในห้องน้ำเหรอ แต่ว่าลุงไม่น่าจะตามเรามาได้แล้วนะ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกที่หนึ่งแล้วอ่ะ ที่ซึ่งคิดว่าที่นี่น่าจะไม่มีอะไรอ๋อกุญแจ กุญแจลิฟต์ เชี่ยละ เราต้องไปทางไหนอ่ะ เชี่ยแล้ว กลับห้องน้ำเหรอ โอ้ยอย่าพังประตูอย่าพังประตูอย่าพังประตู หรือเราวิ่งกลับไปทางที่ลุง ไอ้นี่ได้อยู่วะ ได้ปะ ไปเลยตอนนี้แหละ จุกจุกจุก รีบทางนี้เหรอ ไปเลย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  เฮ้ยลุง ลุง อย่ามาเล่นอย่างนี้ออกไป ออกไป อย่าออกไป ลุงตายแน่ตาย ลุงตาย ตายไหม แล้วลุงก็ทำลิฟต์ค้างอ่ะ มันจะออกได้อยู่แหละ ดูดิ exit อยู่นู่นนะโอ้โหลุง ลุงดูสิ่งที่มึงทำดี exit อยู่นู่นนะ ทำไงอ่ะ ต้องขึ้นอย่างงี้เหรอ โหลุงเอ้ย โอเค เมื่อกี้เอกสารนะฮะเมื่อกี้นี้เรา เขียนอะไรเอาไว้เลย <laughs> วิธีทำเทรเกอร์ขั้นตอนที่1นะฮะเอาลิฟต์หนีบมันซะ แล้วผลที่ได้ก็ เป็นอย่างที่เห็นครับนั่นตูดอีกแล้ว ก็ โอเคครับ หลังจากที่เราพาเทรเกอร์ไปสู่หลังความตายได้ก็ ถึงเวลาหาความจริงเรื่องของทางออกต่อนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เกือบจะได้ลงไปอยู่แล้วแต่เทรเกอร์แม่งเสือกมาตายตรงนี้ เราก็ต้องหาทางออกใหม่ จากที่นี่นะครับผม สำหรับใน part หน้าก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามกัน ในครั้งหน้านะครับผมส่วนวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ See you.